อย่างอย่างคุณโป้งเนี่ยถือว่าเป็นแบบนักธุรกิจที่เหมือนปรับตัวได้ตลอดเวลา อยากฝากอะไรถึงคนที่เขารู้สึกว่าถ้าเขาทำธุรกิจนี้แล้วเขาไม่อยากเปลี่ยนเขาไม่อยากปรับหรือยังยึดติดอยู่กับสิ่งเดิม
อืม คนทำธุรกิจทุกคนนะอยากจะเติบโตแหละ แล้วก็ต้องเจอวิกฤตเจอปัญหา ถ้าบางอย่างอ่ะมันไปไม่ได้แล้วนะครับ มันไม่สามารถเดินไปได้มันตันเนี่ยไม่ได้บอกให้คุณทิ้งธุรกิจนั้นนะครับ คุณแค่ปรับเปลี่ยนหาหนทางใหม่ หาแนวทางใหม่ ยิ่งตอนช่วงเนี้ยมีเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์ หรือคุณสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณดีกว่าคุณไปท้อแท้ หรือว่ารู้สึกล้มเหลวกับธุรกิจที่คุณไม่สามารถเดินได้ไปต่อไม่ได้
อืม อืม
ลองปรับเปลี่ยนนะครับ ใช้เวลาว่างที่คุณต้องท้อแท้เนี่ยลองปรับมาว่าเราสามารถที่จะแก้ไขมันยังไง เปลี่ยนแปลงมันยังไง
อืม
ผมเชื่อว่าทุกอย่างมันมีหนทางของมัน มันไปได้นะครับ อย่างผมเนี่ยไม่รู้ขายอสังหายังไงเนอะลงทุนไปต้องเยอะแล้วไปไม่ได้แล้วตันแล้ว
อืม อืม
บางคนเนี่ยเครียด ผมก็เข้าใจเขาว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นเพราะเราก็ผ่านตรงจุดนั้นมาแล้วว่า
อืม เครียดขนาดนั้นอืม
อ๋อ เข้าใจแล้วเวลามันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
คือเวลามันมืดทั้งหมดรอบด้านเลย ไม่รู้จะไปในทิศทางไหนผมผ่านจุดนั้นมาแล้ว
อืม
ผมก็อยากจะแนะนำว่าให้เขาสู้ครับ มาดูที่จิตใจตัวเองว่าจะทำยังไงให้ตัวเองเข้มแข็ง ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตลาดไปทางไหนนะครับ
อืม อืม
หาช่องทางที่สามารถที่จะเดินไปได้ ซึ่งทุกปัญหามีทางออกแน่นอน
อืม
มันไปได้คุณแค่หาสิ่งที่ใช่ของคุณให้เจอครับ